เด็ด แวะชิมได้เลยครับ
อืมผมลองชิมกันครับ อืม ร่อนเป้า ครับ อืม สวัสดีครับท่านผู้ชมพี่พี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ รายการสมหวังพาเที่ยวพากินวันนี้จะพามาเที่ยวตลาดคลองลัดมะยมนะครับ ครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเราไปดูกันครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับมาครับตามผมมาเลยครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชม สมหวังพาเที่ยวพากินวันนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยว คลองลัดมะยมนะฮะ ที่นี่ก็มีของกินมากมายเลยนะครับให้ท่านได้เลือกรับประทานกันฮะมากมายจริงๆครับ ผมจะพาทุกท่านเดินไปทีละส่วนฮะของตลาดนะครับนี่ฮะเริ่มจากคลองลัดมะยมโซนหนึ่งนี่นะครับ ฮะผมจะพาเดินเข้าไปนะครับมีของกินเยอะจริงๆครับ เริ่มต้นด้วยเดอะเกี๊ยวฮะเกี๊ยวก็เป็นเกี๊ยวหมูนุ่มกุ้งไข่เค็มตรงนี้ฮะมีมากมายเลยนะครับให้ท่านได้เลือกนะนี่ฮะเกี๊ยวแน่นๆครับพันมาพันกันใหม่ๆเลยนะเนี่ย ต่อไปก็เป็นขาหมูติดพุงนะครับ นี่ก็เป็นคากิ ข้อติดเนื้อ ยกขาเนี่ยฮะมีมากมายให้ท่านได้เลือกเลยนะครับ ท่านที่ชอบมันมันคอลลาเจนกันนี่ก็ มาทานได้เลยครับ อืมน่ารับประทานมากๆครับเนี่ยติดเนื้อ ข้าวคากิขาพะโล้ฮะมีฮะขามงขาหมูมีหมดครับ นี่ก็เป็นหอยเชลล์อบซอสต่างๆนะครับ นี่ฮะเขาปิ้งเขาย่างกันร้อนๆนะฮะ เดี๋ยวจะท่านจะเลือกเลยนะครับนี่เป็น ต่อไปเป็นก็สาคูปากหม้อพวกนี้ฮะนี่เขาก็ทำกันใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับให้ท่านได้เลือก นี่ก็เป็น ขนมถ้วยฮะขนมถ้วยมี ทั้งกลมทั้งสี่เหลี่ยมเนี่ยนะฮะ ทำกันใหม่ๆนะครับ
ครับ ขายครับป้า ผมเอาเอากล่องนะครับ นี่ครับขนมถ้วยนะครับกล่องละสามสิบห้าบาทนะครับรสมะพร้าวมาลองกินดูครับ
อือหือรสชาติอร่อยครับ มะพร้าวเค็มๆมันๆหอมหวานนี่แหละครับ
ร้านคณิกาครับมาอุดหนุนได้เลยนะครับที่คลองลัดมะยมนะครับโอเคไปครับอร่อยครับเอาจริงครับ
โอ้รับรองครับอร่อยครับ
อืมได้ครับไปครับ
ครับแล้วนี่ก็คือเอ่อหมูสามชั้นคั่วเค็มนะครับสูตรโบราณไร้น้ำมันนะครับ ไม่มีหนังไม่ชุบแป้งไม่มีน้ำตาลนะครับ รีดให้ น่าอร่อยนะครับร้านนี้ดูท่าทางจะอร่อยครับ ต่อไปก็เป็น ปลาสลิดทอดนะครับโอ้โหก็แบ่งเป็นถุงใหญ่ถุงเล็กฮะเขาแล่มาให้เลยนะครับ ถุงละร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยว่ากันไปครับกรอบเลยนะฮะนี่ผมชิมแล้วอร่อยครับเจ้านี้ ลำดับต่อไปก็เป็น ข้าวเหนียวมะม่วงฮะชุดละห้าสิบบาทฮะข้าวเหนียวทุเรียนก็ว่ากันไปครับทุเรียนก็มีฮะเนี่ย ข้าวเหนียวทุเรียน หรือก็เป็นพวกสังขยาพวกลอดช่องสิงคโปร์ก็มีนะครับมีเมี่ยงคำด้วยฮะนั่นก็ชุดละห้าสิบบาท และนี่ก็เป็น ทอดมันกุ้งนะครับหนึ่งชิ้นสามสิบห้า สี่ชิ้นร้อยยี่สิบบาทก็ว่ากันไปนะครับหนึ่งชิ้นสิบห้าบาท ก็มีหลายราคาหลายขนาดนะครับไซมอนนะครับ
นี่ก็เป็นท้องปลา
ไม้ละห้าสิบบาทนะฮะ น่ารับประทานนะครับพร้อมน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ นี่ก็เป็นหมอนทองฮะขีดละสี่สิบเก้าที่นี่ทุเรียนเยอะนะครับเป็นขายทุเรียนกันมากมายเลยนะแต่น่ารับประทานทุกร้านเลยนะครับห่อแพ็คสะอาดสะอ้านนะสวยงามครับโอ้น่ารับประทานครับ นี่ก็เป็นพวกไข่ครกนะ แล้วแต่เราจะใส่ครับเป็นไข่เป็นใส่กุ้งใส่ปูอัดใส่ปลาหมึกพวกนี้ฮะ ลักษณะมันนมครกบ้านเรานะครับแต่เป็นหอยครกเนี่ยฮะน่ารับประทานครับ นี่ฮะมีหลายขนาดหลายราคานะครับเนี่ย ยิ่งใส่ซอสเข้าไปนี่ผมว่า อร่อยครับเนี่ยอร่อยมากๆเดี๋ยวลองชิมดูนะครับเป็นยังไงอ่ะ อืมอร่อยครับ ร้อนๆเลยนะครับเนี่ยผมบอกให้หอมหวานฮะ มีหลายหน้าเลยนะครับท่านที่ชอบก็ เนี่ยกิ๊บกิ๊บครับ หอยครกครับเนี่ย ที่คลองลัดมะยมนะครับ ท่านใดชอบก็เรียนเชิญนะครับ ผมนี่ก็เป็นพวกคอหมูย่างนะพวกลาบทั้งหลายนะครับแต่คอหมูย่างน่ารับประทานครับนี่ฮะ น่าจะเป็นคอจริงๆเลยนะครับเนี่ย มันสันคอเนี่ยนี่เป็นพวกมะนาว จานละสิบห้าบาทสามจานสามสิบบาทนะไม่แพงกันนะครับถูกอะแต่ผลไม้พวกฝรั่งก็มีฮะ ต่อไปก็เป็นพวก น้ำผลไม้ต่างๆนะครับเนี่ยน้ำชาพืชต่างๆนี่ฮะสีสันสวยงามครับเนี่ย เก๊กฮวยอัญมณีใบเตยน้ำเฉาก๊วยชาเขียว น่ากินครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับนี่ก็เป็น ขนมไทยๆนะฮะลูกชุบนะครับเนี่ย อันนี้ก็คนแน่นนะนี่เยอะมากมายเลยนะครับ สีสันน่ารับประทานเลยนะครับเนี่ยคนลุมเลยนะครับ เนี่ยครับดูบรรยากาศนะเนี่ยผมก็ตักฮะที่นี่ก็มีนักท่องเที่ยวมากมายฮะทั้งคนจีนคนฝรั่งฮะ เยอะแยะนะครับแล้วลูกชุบก็มีได้รับความนิยมด้วยนะครับ ทำมาจากถั่วเหลืองฮะนี่ อร่อยครับของหวาน น่ารับประทานอยู่ครับ
ครับนี่ขนมลูกชุบนะครับใหม่ๆเลยอืม
สดใหม่วันต่อวันจ้า
อร่อยครับ ถั่วเหลืองนะครับเนี่ยอร่อยครับไปครับ
ลูกชุบเขาก็ทำวันต่อวันนะครับ ไม่ค้างคืนแน่นอนนะหลายเจ้าที่นี่เขาก็บอกผมมาอย่างนั้นนะ นี่ครับดูแลของใหม่ๆนี่ก็เป็น ขนมหวานนะไทยๆอาหารไทยๆเนี่ยนะครับนี่ข้าวเหนียวต่างๆฮะ มีมากมายท่านได้เลือกเลยครับ แล้วนี่ก็เป็น พริกหนุ่มทรงเครื่องนะครับก็ใส่ ยัดไส้เครื่องฮะพวก หมูพวกอะไรก็ว่าไปเนี่ยอืมปิ้งย่างกันร้อนๆเนี่ยครับ รับประทานครับ นี่ก็เป็นเอ่อหมึกย่างฮะหมึกกระดองเนี่ยไม้ละสามสิบก็ว่าไปนะครับเนี่ย ไข่ปลาหมึกก็มีฮะ น่ารับประทานนะครับ อันนี้ก็เป็นกุ้งเผาฮะนี่ก็เป็นกุ้งฮะกล่องละสองร้อยบาทครับก็เผากันใหม่ๆสดๆเลยนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ ก็มีหลายราคาท่านได้เลือกนะครับนี่ ร้อนแล้วนะครับเนี่ยเขาทำกันใหม่ๆกุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ย นี่ก็เป็นพวก ห่อหมก ห่อหมกทะเลย่างครับ ก็สูตรคุณย่านะครับเป็นสูตรโบราณนะครับบวกข้าวบวกไข่ต้มก็ว่าไปนะนี่ก็เป็น หมูสะเต๊ะนะครับที่นี่ก็หมูสะเต๊ะ ขายอยู่หลายเจ้านะครับเนี่ย ก็อร่อยอร่อยทุกร้านนะครับผมก็ชิมมาหมดแล้วนะ นี่ก็เป็น ลูกชิ้นหมูนะครับต้มกันสดๆนะครับ นี่ก็เป็นพวกปลาเผาอะ แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ราคานะครับ ก็เผากันสดๆเป็นๆเนี่ยนะครับให้ท่านได้ เลือกแล้วนะมีเยอะแยะเลยนะครับปลานิลเผาปลานิลเผาเกลือก็ว่าไป เนี่ยปลาเดินข้างในครับก็มีโซนหลายอย่างนี่ก็เป็นเป็ดย่างนะ อืมนี่ครับ ย่างกันร้อนๆเลยนะครับนี่เผา ราคาตามป้ายแล้วครับครึ่งตัวหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถ้าเป็นหนึ่งตัวก็สามร้อยเก้าสิบบาทครับนี่ก็เป็นโซนสี่ฮะเนี่ยมาครับไปครับที่นี่มีหลายโซนนะเยอะมากเลยนะครับเนี่ย เป็นอ่าพวก ขาหมูติดพุงเนี่ยนี่มาครับ เนี่ยเป็นข้อก็มีเป็นคากิ ครับ ยกขาก็มีนะครับเนี่ย ใหม่ๆอ่ะไปฮะไปกันต่อครับมีอีกหลายร้านนะครับ เนี่ยเป็นพวกคอหมูย่างพวกส้มตำ หน่อไม้ดองพวกนั้นนะเนี่ยทำกัน ที่นี่ของกินเยอะครับไม่ต้องห่วงฮะ ขนมเบื้องโบราณแม่วิไลนะครับ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่คนเยอะนะครับเนี่ย แม่ค้าเขาก็ใส่ชุดไทยเลยนะครับเนี่ยเป็นจะได้เห็นว่าเป็นวัฒนธรรมไทยเนี่ยครับต่างชาติเยอะครับจะได้รู้ว่านี่คือของไทยนะ นี่ก็เป็นปอเปี๊ยะสดนะครับเนี่ย
กล่องเลย
เครื่องแน่นๆนะแป้งบางๆไส้แน่นๆเนี่ยแหละครับเนี่ยดูดูตู้ก็รู้แล้วว่าเครื่องแน่นจริงๆนะครับ ดูคงดูไข่นะเนี่ย ของเยอะครับที่นี่นี่ฮะ ปึ๊บน่ารับประทานครับขายดิบขายดีฮะเจ้านี้
ผมเอาปอเปี๊ยะสดกล่องนะ
ปอเปี๊ยะก็น่ากินนะครับแม่ค้าก็หน้าตาสะสวยด้วยนะครับ ไปกันใหญ่เลยครับ ครับนี่ก็ แม่ค้าก็จะทำสดๆให้เลยนะครับเนี่ยเขาพันกันใหม่ๆนี่ฮะ นี่ครับกับพันม้วนสัดไส้ก็ว่าไปฮะ แล้วก็ตัดนะเป็นชิ้นๆนี่ครับ เนี่ยครับดูเครื่องฮะเครื่องเขาเต็มตู้เลยนะครับเห็นไหมน่ารับประทานครับต้องเครื่องให้เยอะแบบนี้แหละ แล้วก็ราดแล้วนะครับเนี่ย ฉ่ำๆชุ่มๆเลยฮะ น่ารับประทานครับ แล้วก็โปะด้วยไข่เนี่ยนะไปครับโปะไข่ไป พริกหน่อยต้นหอมหน่อยครับนี่ฮะ
เอา โอเคมาแล้วครับ ร้อนเลย ผัดไหมครับ ครับ นี่เป็นปอเปี๊ยะสดนะครับร้อนๆเลยนะครับเนี่ยผมลองชิมกันครับ อืม รสชาติ อร่อยครับ หอมหวานมันครับ อร่อยครับ ไปครับ โอ้แม่ค้าใจดีหน้าตาดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ต่อไปครับ
นี่ก็เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นอีกหนึ่งร้านนะครับ ที่มีก็มีอาหารซ้ำๆกันหลายร้านแต่ว่าผมไม่ตัดนะให้ดูทุกร้านนะครับจะได้จะได้เห็นอาหารหลากหลายแบบหลายร้านนะครับ นี่ก็เป็นกล้วยปิ้งฮะน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยนี่นะปิ้งกัน ย่างกันร้อนๆนะครับปิ้งกันเนี่ย น่ารับประทานอีกหนึ่งร้านนะครับเนี่ย กล้วยปิ้งน้ำตาลมะพร้าวฮะไม้ละสี่สิบบาทครับเนี่ย น่ารับประทานครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโซนนะฮะผมจะเดินพาเดินเข้าไปไง มีหลายโซนมากครับที่นี่ฮะ ของเยอะครับไปไปให้ทั่วครับ นี่ก็เป็นพวก น้ำต่างๆนะ นี่ฮะพากันเดินครับ อยู่ริมคลองครับบรรยากาศดีนะครับที่นี่ผมบอกเลยฮะนี่เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับคนเยอะอะต้องมาเสาร์อาทิตย์ครับ นี่คือผัดไทยอีกหนึ่งร้านนะครับนี่ ผัดคันฉ่ำๆไฟพุ่งๆเนี่ยฮะ น่ารับประทานเป็นอย่างยิ่งครับ ดูฮะ ต่างชาติเยอะนะครับเนี่ยต่างชาติชอบนะแบบนี้ นี่ก็เป็น ก๋วยช่ายทอดอีกหนึ่งร้านนะครับ ก็ทอดกันใหม่ๆร้อนๆเนี่ยฮะ ใครชอบก๋วยช่ายก็เรียนเชิญนะครับ นี่ฮะ ไปไปกันต่อไปให้สุดครับไปจะพาท่านชมบรรยากาศตลาดนี่แหละครับ นี่เป็นถั่วตัดนะฮะ นี่ก็เป็นถั่วแปลบนะฮะ เขาก็ทำกันใหม่ๆนะครับเนี่ยนึ่งกันใหม่ๆเนี่ยก็มีหลายไส้ฮะ มีไส้ลูกเดือย นี่ฮะ พวกไส้ถั่วแดง ถั่วเหลืองพวกนี้ฮะ นี่ครับ น่ารับประทานครับใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับ ที่นี่มีของสดๆใหม่ๆเยอะฮะ ย้ำอีกทีนะครับที่นี่ก็ คลองลัดมะยมนะครับเป็น ริมน้ำนะครับที่มีของกินของใช้ส่วนใหญ่เป็นอาหารนะ ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติคนไทยมาเที่ยวกันนะคนจะเยอะในวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละครับนี่ฮะของกินมากมายครับ มาไม่ถูกก็ Google มาเลยฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนี่แหละครับ น่าจะเป็นขนมถ้วยฟูมั้งครับเนี่ยนี่ฮะขนม ทำกันใหม่ๆนะครับเนี่ย เขาบีบกันสดๆนะครับ ปูทอดกุ้งทอดปูม้าทอดพวกนี้ครับทอดมันกุ้งนี่ก็เป็น ถังลู่อ่ะเป็นขนมหวานชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งนิยมกินกันอยู่อ่ะนี่เป็นเฉาก๊วยนมสดน้ำลำไย เนี่ย คณะรับประทานอยู่นะครับเป็นทั้งเป็นขวดเป็นแก้วก็ว่าไปฮะ นี่ก็เป็นของฝากนะครับ โอท็อปต่างๆเนี่ยเป็นนี่ฮะ ถือไปฝาก ลูกฝากหลานฝากป้าข้างบ้านได้นะครับเนี่ย น่ารับประทานครับเนี่ยเป็นแพ็คๆสวยงามฮะไม่ใส่สารกันบูด นี่ฮะขนมอบแห้งทั้งหลายแหล่นะครับเนี่ย เขามีให้ท่านได้เลือกนะนี่ฮะ โอ้เยอะครับเยอะจริงๆครับที่นี่ฮะดูครับ เนี่ยปากเป็ดทอดเนี่ยก็มี ปากเนี่ยปีกไก่ก็มีนะเนี่ยครับ เยอะฮะทอดมงทอดมันปอเปี๊ยะทอด นี่หนังไก่ทอดเนี่ยเขาทอดกันร้อนๆเห็นๆเนี่ยแหละครับ ของใหม่ๆจริงฮะนี่ก็เป็น ถั่วกรอบแก้วอ่ะเนี่ย นี่คนร้อนๆเหมือนกันนะเนี่ยก็ร้อนจริงๆอ่ะนะครับเนี่ยเขาก็ทำกันใหม่ๆนะครับ นี่ฮะปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยเขาทำสดๆกันเลยครับเนี่ย ท่านที่ชอบกินถั่วกรอบแก้วว่าแบบนี้แหละมาได้เลยนะครับที่คลองลัดมะยมนะครับ ของกินเยอะครับ
ขายไงครับพี่
อ่า ถ้าเป็นถั่วจะมีไซส์สามห้ามีหกสิบแล้วก็มีหนึ่งร้อยค่ะ
ผมเอาได้เลยครับผม ร้อนๆเลยเนี่ย
ร้านจะเป็นสูตรแป้งบางกรอบ
ยืนกินเลย
ทานเลยเนาะ
เท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าบาทค่ะ แต่หนู
ครับ อืม อร่อยครับอร่อยมากครับทำกันใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับพี่ ที่ร้านพี่น้องต้นงิ้วต้นถั่วนะครับพี่น้องต้นถั่วนะครับ
กลับไปกันต่อฮะ ข้างในก็ยังมีอีกครับมากมายนะครับเดินไปฮะผมจะพาให้สุดครับวันนี้ครับของกินมีมากมายฮะซ้ำร้านก็จะรีวิวให้ดูนะครับนี่เป็นขนมบ้าบิ่นเนี่ยนะครับ อืมทำกันใหม่ๆเหมือนกันนะเนี่ยพลิกกันไปพลิกกันมาเนี่ยครับได้มาแล้วฮะ ใส่มะพร้าวก่อนนะรับประทานอยู่ครับ ไปฮะนี่ก็เป็นพวก เครื่องแกงต่างๆนะครับเนี่ย หอมยงหอมใหญ่นะเนี่ยแล้วมีขนมเบื้องเนี่ย นี่เป็นกุ้งเผานะครับเนี่ย ใหม่ๆฮะนี่เป็นปลาเผา เนี่ยครับ ของกินเยอะนะครับเนี่ย โอ้โหลาลานตาครับจริงๆฮะ นี่ก็เป็นหมูกรอบอีกหนึ่งเจ้านะครับ โอ้โหนี่ก็น่ารับประทานครับเนี่ยกรอบในนี้นะ นี่ก็เป็นขาหมูนะฮะ ขาหมูเยอรมันด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยโอ้โหรับประทานนี่ก็เป็น อ่า หมูสะเต๊ะนะฮะนี่ก็หมูสะเต๊ะอีกหนึ่งร้านนะครับ ทุกร้านน่ารับประทานหมดทุกร้านนะฮะเนี่ย สีสันน่ารับประทานทุกร้านนะครับดูอร่อยอ่ะ นี่ฮะปิ้งกันเป็นเห็นนะร้อนๆครับเนี่ยหมูสะเต๊ะอ่ะ หมูนุ่มเลยอะสะอาดนะ นี่ครับ ต่อไปก็เป็นพวกส้มตำฮะเนี่ย เนี่ยส้มตำไทยตำปลาร้าก็ว่าไปฮะ มีหมดแล้วครับที่นี่ฮะ อาหารทุกอย่างมีหมดนะครับ แซ่บนัว นี่ก็เป็นพวกไก่ย่างนะครับเนี่ย ร้อนๆเลยนะครับเนี่ย ไก่ย่างครับเนี่ย น่ารับประทานอีกหนึ่งร้านนะครับปิ้งกันเห็นเนี่ย ย่างกันเห็นเนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นเป็ดพะโล้นะครับนี่ ก็น่ารับประทานอีกแล้วเป็ดพะโล้แล้วแต่ครึ่งตัวตัวก็ว่าไปครับก็แบ่งขายอยู่ครับ เนี่ยเป็น กุ้งแพทอดอ่ะน่าจะใช่นี่เป็นเนี่ยพวก เนื้อต่างๆนะครับเนี่ยเนื้อย่าง เนื้อทอดว่าไปนะ อืม นี่ก็เป็น ปลากระพงฮะ ทอดน้ำปลา อืมน่ารับประทานอยู่ครับ ได้อยู่ฮะ นี่เป็นพวกน้ำพริกต่างๆฮะ มีท่านเลือกนะครับ ก็ปีตัวดงตาแดงเนี่ยหน่อมงหน่อไม้ก็ว่าไปฮะ นี่ครับเยอะแยะ เป็นเป็นปลาทู ต้มเค็มฮะ ต่างๆเนี่ยเนี่ยฮะ หมู หมูสามชั้นหมูกรอบ เนี่ย ก็มีให้ท่านได้เลือกกันนะครับเป็นของกล่องเขาก็สับไว้ให้นะครับ นี่ฮะของกินเยอะไม่ต้องห่วงครับ พาไปวัดไม่ไหวฮะเนี่ย โอ้น่ารับประทานครับ เนี่ยเป็นกุยช่ายฮะเนี่ยกุยช่ายทอดก็ว่าไปเนี่ย เยอะอยู่ครับกุยช่ายนึ่ง ก็มีฮะ ใส่เผือกใส่หน่อไม้ นี่ของหมูย่างอีกหนึ่งร้านนะครับ โอ้ น่ากินกับทุกร้านนะครับเนี่ยก็เป็นของหมูย่างอีกหนึ่งร้าน นี่ก็เป็นซี่โครงหมูย่างนะครับเนี่ยรสกระเทียมพริกไทยอ้อก็แปลกๆเนี่ยฮะหายากนี่ก็มีรสดั้งเดิมด้วยนะครับ กล่องละร้อยสี่สิบบาทผมว่าไม่น่าแพงนะ และที่นี่ยังมีบริการ ล่องเรือด้วยนะครับเนี่ยชมนาบัวภายในชุมชนใช้เวลาไปกับ สี่สิบถึงหกสิบ นาทีคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับถ้าไปคนเดียวก็คิดสองร้อยบาทหรือจะไปที่อื่นก็คิดค่าใช้จ่ายตามระยะทางนะครับ หรือถ้าเป็นเช่าเหมาลำเป็น private ส่วนตัวนั้น ก็มีอีกหนึ่งราคานะครับไม่เกินห้าคน หนึ่งพัน บาท หกถึงแปด คน หนึ่งพันสองร้อย บาทในเวลาหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับ โดยเขาจะพาล่องเรือเที่ยวชมริมคลองนะครับดูวิถีชีวิตชาวบ้าน พาเที่ยวสวนกล้วยไม้ วัดสะพานพวกนี้นะฮะแล้วก็กลับนะครับ เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นี้จะมีชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะนะครับที่นี่นะครับ บางครั้งคนทำงานออฟฟิศก็เครียดนะฮะ ก็ต้องมาหาเรื่องพักผ่อนหย่อนใจนั่งเรือเที่ยวแบบนี้บ้างก็ดีเหมือนกันนะครับ เมื่อเราอยู่ในวัยเด็ก วันเวลาผ่านไปเขาเรียกว่าการเจริญเติบโตหรือเดินไปข้างหน้า แต่ถ้าเราเข้าสู่วัยผู้ใหญ่แล้วหรือวัยชรานะครับ เมื่อวันเวลาผ่านไปเขาเรียกว่าเรานับถอยหลังที่จะลาจากโลกนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากทำอะไรอยากกินอะไรอยากเที่ยวที่ไหน ก็ทำมาเถอะครับ เที่ยวก็จนไม่เที่ยวก็จนก็เที่ยวไปเถอะครับ ต่อไปนะครับนี่ก็เป็นลูกชิ้นปั้นสดนะครับเขาก็ปั้นกันสดๆเนี่ยนะฮะ แล้วก็ต้มกันนี่แหละครับ ร้อนๆเลยนะฮะ ใหม่ๆเลยนะครับตอนเนี่ย ตัก แล้วก็ใส่น้ำจิ้มแซ่บๆเนี่ยนะฮะโหน้ำลายไหลเลยครับ เนี่ยเขาบอกว่าไม่ใส่แป้งไม่ใส่สารบอแรกเนี่ยนะครับ ทำกันสดๆใหม่ๆเลยนะฮะเจ้าเนี่ยครับ แล้วก็นี่ก็เป็นหมูสะเต๊ะอีกหนึ่งร้านนะครับที่ผมเลือกนะ ลองลองอร่อยครับเจ้านี้ เนี่ยครับ รสชาติดีฮะ หอม นี่ฮะขมิ้นนะ แตงกวาก็สดๆเลยนะครับเนี่ยถ้าทำใหม่ๆ
ครับ เนี่ยมากินเราเดินเที่ยวกันเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ซื้อมานั่งกินแล้วกันครับว่าที่ไม่มีที่นั่งแล้วครับก็มีพวกข้าวกระพุงกะเพราหมูต้มหมูเต๊ะลูกชิ้นไอ้ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับหอยคุ้งหอยคกเอามาชิมก่อนแล้วอร่อยไม่อร่อยกระพุงกะเพราเนี่ย อันนี้เรียกอะไรวะ อันนี้อะไร เอา ครับนี่มาหมูกะเพรากินอะไรครับ
อร่อยอ่ะ
โอ้ใช้ได้ครับ
ใช้ได้
นี่ครับเป็น กระพุงกะเพราว่าไปแล้วครับ กุ้งตัวใหญ่แล้ว
อืมลูกชิ้นอันเบลเลอร์เลย
ครับ โอ้ยข้าวเลยครับ ครับ หมูเต๊ะเมื่อกี้ซื้อมาสดๆเลยนะครับเนี่ยลองชิมดูครับว่ารสชาติเป็นไงครับ
อืมลูกชิ้นก็อร่อยเนาะ
อืมอร่อยหมูเจ๊ก็อร่อยหอมหวานครับ นี่ครับ อืมใช้ได้เลยครับ ไม้ละแปดบาทเลยครับ ที่นี่ก็ เขาเรียกว่า ตลาดคลองลัดมะยมนะครับ เปิด วันเสาร์อาทิตย์นะครับตั้งแต่ แปดโมงถึงก็ประมาณห้าหกโมงเย็นนี่แหละครับ ก็แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เลยครับ ใครว่างอยู่แถวนี้ก็ เชิญมาเที่ยวได้เลยนะครับของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อยู่แถวตลิ่งชันเนี่ยนะครับใครว่างก็เรียนเชิญนะครับของอร่อยๆมีเยอะเลยนะครับครับไปครับกินต่อครับ ครับ เนี่ยเป็น หอยเหยว่าไปแล้ว อืม อร่อยไหมแม่
อร่อยอร่อย
เราหมูเจ๊อร่อยไหม
หมูเต้อร่อย
อยากกินเลย
อืมอร่อยทุกอย่างเลย
นะที่นี่ได้ที่นี่ได้อยู่ครับ คนเยอะนะครับแต่โอ้โหมา ถ้ามาสายไม่มีที่นั่งครับเนี่ย จะนั่งริมน้ำก็ไม่ได้ครับ
คนเยอะ
ผมลืมบอกไปว่าที่นี่มีบริการนั่งเรือด้วยนะครับโอ้รอบเที่ยวเกาะแถวๆนี้ฮะ น่าจะคนละร้อยประมาณนี้นะครับร้อยหกหรือประมาณนี้นะฮะ และอร่อยครับมาครับ อืมอร่อยครับ
โอ้ มีแต่ของน่ากินมากเลยนะครับตลาดเนี้ยผมบอกเลย น่ามามากไม่ไกลอะครับ มาครับ มาลองกันดู อือหือ สุดยอดลูกชิ้นหมูบ้านทำเองนะเมื่อกี้ผมเดินไปซื้อมานะครับ อืม นี่หมูเต๊ะ ที่ถ่ายอ่ะจริงๆอ่ะมีมากกว่านี้นะแต่ผมไปกินมาก่อนแล้ว แอบเดินกินมาแล้ว
สำหรับคลิปนี้ตลาดคลองลัดมะยมนะครับก็เพียงพอแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ